ครับวันนี้นะครับหมูหันนะครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มงัวเลือดร้อยนะครับอยู่ที่บ้านท่าสงค้อนพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นนะครับก็ใส่อาหารตาลูกน้ำนะครับ ก็หมูหันก็ได้ขี่รถนะครับน้ำก้นนะครับพี่ตั้มนะครับ ร้านชอบการเกษตรมากครับพี่นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นโรงเก็บอาหารนะครับตาลูกน้ำนะครับ ของฟาร์มเลือดร้อยนะครับ อันนี้ซื้อฟาร์มยังครับ
NK
NK ณรงค์ฟาร์มเหรอครับ
แม่น
โอ้นะครับ
เพราะว่าเคอันเดียวเอาไปตัวเอง
เอานะครับจะ
สอบเดียวก็ส่ง
สอบเดี๋ยวก็ส่ง
เออนั่นสิมีรอยเด็ดส่งวัดรอยเดียวมันต้องรู้ดี
ไอ้ลงนี่ไปส่งเอง
อันนี้นี่ส่งนี่ได้เสียค่าส่งป่ะครับเออส่งฟรีครับ
ไม่ไหมไม่ห้างพิเศษ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะหมูหันอยู่ที่ณรงค์ฟาร์มครับพี่น้องอยู่ที่บ้าน ท่าสงค้อนครับอำเภอเมืองครับ จังหวัดมหาสารคามพี่น้องนะครับ มื้อนี้หมูหันสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับงัวเลือดร้อยนะครับ ในเขตจังหวัดสารคามพี่น้องที่งามครับพี่น้องมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นตรงไหนครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับก็สิลมแห้งกันหน่อยพี่น้องนะครับพอมีอากาศแปรปรวนครับช่วงนี้นะครับก็ตอนนี้ก็คือฟาร์มเลือดงัวเลือดร้อยนะครับของณรงค์ฟาร์มครับพี่น้องนะครับก็ มีแต่ตัวงามๆครับนี่นะครับก็ ให้เบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวสิมาสัมผัสเจ้าของว่าเพิ่นครับ เพิ่นก็ใส่อาหารตาลูกน้ำเนาะพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าฝนนะครับแต่ละตัวครับมีตัวใหญ่ๆครับ นะครับ อันนี้นะครับ
ไงจังหวะเรียกเรียกกล้ามเนื้อสมมุติ
เอาตัวนี้คือยังง่อยต่ำแท้ นี่ไหมนี่มันเกี่ยวไหม นะครับ อันนี้
มาขี้เกียจหน่อยขี้ไหลมาที่เกียจ
นะครับ
มีกล้ามเนื้อ
เอาอัน พี่ครับอันนี้จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ เดือนเลย
เอาเดี๋ยวพายเบิ้งไกลๆ
ประมาณ10 เดือนครับ
10 เดือน นะครับ เดี๋ยวผมพายเบิ้งไกลๆพี่น้องนะครับ
ผมเห็นคนผู้หายมันตื่นตัว
ห่วย <laughs> หมูหันกระลอยนี่ครับ คิดเองครับ เอาตัวนี้นะครับงวด10 เดือนครับ ลูกตัวใดครับ
ลูก HK 244 Volunteer
Volunteer
ป๋าเฮด
Volunteer 244
โฟเรนเทีย2 ซีซีนะครับ แม่มันได้ครับที่นี่
แม่เป็นลูกวูฟสั้นบวก สติงเล่ครับ
ฮุสซันบอกบวกสติงเลยนะครับ ตัวนี้อายุ10 เดือนนะครับ เปิดขายป่ะครับ
เปิดครับ
<laughs> ถามเลยซื้อเปิดได้รีบป่ะครับ เอาหน้าที่ขายจะบาทครับตัวนี้ ห้องจะบาทครับ
ฮะ
ตัวนี้หน้าที่ขายเปิดจะบาท
ต้องล้างไม่
ฮะหนาไหมว่าได้ป่ะครับคือว่าให้ได้คิดเบิ่งอยู่ครับ
ถ้าได้คิด
เอานะครับถ้าได้คิด
เปิดด้วยโทรมาสอบถามเรา
แต่ว่าเปิดราคาอยู่พี่น้องนะครับวันนี้นะเพิ่นได้คิดราคาหวนจูจมเกินไปครับ เอาให้ยางให้เบิ้งนะครับว่ามันงามส่ำใดหาผู้ใดอยากได้ครับพี่น้อง
มันบ่ต้องเสีย
ไอ้
ตีเบอร์แผลยัง
เพิ่งตีเบอร์เป็นนอนของ
มันหายดีมันไหน
อ๋อแสดงว่านี่เป็นเบอร์ของเขาเลยนะเป็นแบรนด์เขาเลยเนาะ
แบรนด์ของ
ณรงค์เลยนะครับเนาะ928นะครับ อันนี้นะครับ เป็น แบรนด์ของเราเลยนะครับ กสิขายพี่น้องนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกราคาเพราะว่าหมูหันถามจู่โจมแล้วเพิ่งตีเบอร์ไปนะครับ ท่านแผลในแหงอยู่นะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับกับ
จำว่าได้แต่ตัวนั้นจะสวย
ครับ เอาตัวนี้เปิดราคาอยู่นะครับนะวันนี้ตัวนี้ครับแล้วตัวนี้โชว์นะครับ ตัวนี้เปิดราคาป่ะครับ
เปิดทุกตัวไม่อยากไปชี้ไปเกิดหรอก
เออเปิดทุกตัวนะครับบ่เลี้ยงไปขี้ไปเกิดดอกตีครับ เอานะครับ เอาหัวหันสิพาไปพี่น้องกันเบิ้งนะครับ ตัวนี้สีดีก็นะครับ สีที่ออกแดงนะครับ <coughs> หนารอนะครับ
มันเห็นลูกหัวมันก็ไปกัน
นะครับ
อีนี่อีนี่อีสอง
ตัวนี้ชักเดือนแล้วครับ ตัวนี้
ตัวนั้นเพิ่งยาล้มได้เดือนกว่าๆ7 8 8 เดือน
เพิ่งยาลงได้เดือนกว่าๆ8 เดือน
8 เดือนครึ่ง
เอาอ่อนบอกราคาให้ผมได้ยินได้ป่ะครับอ่ะตัวนี้
ตัวนี้17
ตัวนี้ห้อง170,000
แม่น
ตัวนั้นได้ครับพะนะ
ตัวนั้นห้องพ่อได้งัวซื้อเขามาอยู่
โอ้งอซื้อเขามาอยู่นะครับท่านได้หูราคานะครับแต่ตัวนี้ห้อง170,000นะครับ พี่น้อง170,000 บาทอันนี้ลูกตัวไหนครับ พอมันตัวไหนครับนี่
SK 9
SK 960แม่ได้ครับ
แม่เป็น N 915
N 915คือของฟาร์มห้องนี้ป่ะครับ
แม่นครับเป็นลูกเดือกคอส253งวดเข้าบวกโรโจบูโน่255
โอ้
จำบ่ได้
จำไม่ได้ <laughs> เสียโจหูทัน <laughs>
หมูหันนี่โอ้แม่นโอ้นี่คือจำบ่รู้จักจำบ่ได้
บอกว่าภาษาอังกฤษผมกับปึกเนาะไอ้ยักษ์เองเนี่ยโลจงโลเจอผมก็พูดจักแล้วครับ เอานะครับก็เอาหัวยังไงว่า
ถ้าผู้ใดอยากได้ก็จั่งโทรมาสอบถามเอา
ผู้ใดอยากได้งวดละร้อยมาถามเอาว่ามันตัวใดตัวใดเพราะว่าผมก็จำบ่ได้มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับหมูหันบ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะบ่ได้บ่เป็นได้ภาษาลาวนี่นะครับเอานะครับ ตัวนี้เพิ่นห้องไว้170,000 บาทครับพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้ก็เบิ่งเอานะครับถามให้เลยซื้อ แต่ว่าตัวนี้ผมได้หูจักราคานะครับ
นี่เอาลูก
อ่ะนะครับกะ โอ้เพิ่งเฮ็ดแผลเพิ่งเงินประทับตาแล้วครับพี่น้องนะครับ
แต่ยังไม่แห่งดี
ท่านในแห่งดีพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้มาเบิ่งเอาครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งของต่อไปครับพี่น้องวันนี้ ตัวนี้เบิ่งให้หายอยากแล้วนะสองตัวนี้ตัวนี้170,000ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง นะครับเอานะครับเดี๋ยวเบิ่งต่อครับพี่น้อง ครับงอตัวเมย์ไงนี่มันขึ้นแล้วพี่น้องนะครับเพื่ออยากได้มาเสือเอาเด้อนะครับ
หันว่าหันเปิด450,000เลย
ฮะตัวใดตัวแดงไงนี่ป่ะครับ
แม่ลูกบ่ดีบ่กล้าขายหรอก
แม่ลูกเด้แม่ลูก
ไอ
บ่กล้าขายหรอก
นะครับ
ไม่ต้องบอกแล้วค่ะ
เอานะครับวันนี้เบิ่งกันครับตัวนี้ ลูกตัวใดครับพี่
ลูกลี่กระตู222
ลีกาตู222แมวเนี่ยครับที่นี่
แม่เป็น FM 1/53ครับเป็นแม่ตัว
อ๋อแมวนี่แพนด้านี่ป่ะครับ
แม่
MM 1/53นะครับ ตัวนี้แม่มันนะครับ ตัวนี้ลูกเจ้าโตแล้วครับ
ตัวนี้ลูกตัวนึงครับตัวที่สองในท้อง
ท้อง <laughs> วันนี้ตัวที่สองนี่
ตัวที่สองที่สอง
ผสมตัวได้ไหมครับ พอมันน่ะ
ผสมมาฟอร์เทีย244
ฟอรันเทีย244นะครับ
แยกเพศ
แยกเพจไว้นะครับ เอาตัวแมวนะครับเนาะฟอรันเทีย244ตัวนี้เปิดราคาป่ะครับ ตัวนี้หัวรอดแสดงว่าเปิดว่าเปิดป่ะครับ
ในราคาเปิดทุกตัว
เอาบอกราคาได้บอกกับ10ราคาให้ฟังหน่อยป่ะครับ <laughs> บอนะครับ เอานะครับเพิ่นเขาบอกราคาได้เอาตัวนี้ขึ้นแล้วเนาะ SP 8199นี่ ตัวนี้เปิดราคาครับตัวเสียงแดงๆนี่ครับ นี่ตัวนี้เปิดราคาป่ะครับ
ตัวนี้ต้องทองก้อนนี้มันทองเนี่ย10ตัวตัวนี้เขาจะได้
อ๋อต้องให้ท้องก่อน
ต้องไม่เอาทุนประกัน
ลูกมันตัวใดครับนี่
ลูกมันลูกอ่ะตัวน้อยครับ
โอ้ตัวแดงแดงแม่นี่ตัวแม่นี่ป่ะครับ เอามันก็ได้ขึ้นเร็วแท้
ลูกจูดเพิ่ง2 เดือน
ลูกจูด2 เดือนแม่เป็นสัตว์แล้วพี่น้องนะครับ ได้ให้อาหารเสริมยังวะครับนี่
อันนี้ลูกน้ำครับ
ให้อาหารตะลุงน้ำ
มือละโลเครื่อง
เมื่อละโลเครื่องมันเลยเป็นสัตว์เร็วสิวะครับ
ครับมันสมบูรณ์ครับ
มันสมบูรณ์พี่น้องนะครับ ในกินอาหารตะลุงน้ำนะสมบูรณ์แห้งนะครับ เป็นสัตว์ได้พี่น้องหันขึ้นโค้มูครับ
เพราะว่าต้องกินลูกน้ำเพราะว่าเจ้าของลูกน้ำมาส่งนะเจ้าของขึ้นมาได้
<laughs> ต้องกินลุงน้ำนะครับเพราะว่าเจ้าของลุงน้ำมาส่งนะครับเพิ่นก็ว่าเรียนเสือเพิ่นอยากกินลุงน้ำเรียนพี่น้องนะครับก็ง้อเพิ่นสมบูรณ์ดีพี่น้องนะครับ2 เดือนก็ขึ้นแล้วนะครับก็ลูกก็พึ่งท่านนี่
ต่อไปอีเอ็มได้จะถึงก่อน
แม่นวะครับ ตัวนี้ขึ้นก่อนเลยโอ้โจเขาไปพาบบูซ่าตัวนั้นมาโจนะ
อีเอ็มมี2 เดือน
นะครับ ตัวนี้ลูกตัวใดครับนี่ครับ
ตัวนั้นลูก960ครับ HK 960
960
960 HK
แม่แม่อีมีขนาด
แม่อีอ๋อมีแพนด้านะครับตอนนั้นนะครับ
ด้านแหละ
ป้าดมีตัวยังไงนะครับ เอาวันนี้งัวเท่าเวลาเขาใส่ตัวแดงมันก็ที่ออกเป็นแดงกันป่ะครับ
มันมีเรียกว่าแดงอยู่ข้างในอยู่แล้ว
อ๋อสายแดงกันแล้วมาครับ พอมันออกโบสอยู่แล้วนะครับเนาะนะครับมาที่นี่ตัวนั้นเลยครับตัวนั้นมาที่นี่ไปพายเบิ้งนะครับเอาหัวหันพายเบิ้งครับพี่น้องตัวนี้
ช่วงนี้มานี่
ครับ
ที่ลูกมันโตโต
อ๋อลูกมันตัวเทียนบอกให้ฟังกันป่ะครับหันนี่ว่าที่ขาย170,000นั่นป่ะครับเอาแม่นี่มันทองไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องจูดแยกเพศ
ทองจูดแยกเพศตั้งเดือนแล้วครับ
น่าจะ3 เดือนครับ
น่าจะ3 เดือนนะครับ อันนี้คือทองจูดแยกเพศเลยนะพี่น้องนะครับ ขายป่ะครับตัวนี้
ขายก็ได้มันลูกสลัก
อ๋อตัวนี้มันลูกทะลักขายบ่ได้ป่ะครับ โอ้ขอบคุณหลายที่บอกครับ บางคนนะคนก็บอกพี่น้องนะครับนี่ผมบอกลูกมันทะลักนะครับผมก็ขายนะครับ แต่ว่ามันกระซ่าทำมันได้อยู่
มันทะลักไปมันลูกทะลักที่ข้อมันช่วงข้อโพนิดนึง
ช่วงคอโพนิดนึง ก็เลยบ่ขาย เอาไปถ้าเอาลูกมันนะครับเนาะนะครับเพิ่นว่างวดตัวนี้มีปัญหาเพิ่นบ่ขายพี่น้องนะครับ
ไปเลี้ยงเข้าใจ
มีปัญหาเรื่องมดลูกซื่อๆครับพี่น้อง แต่ว่า
ข้อลูกลูกออกมาซื้อว่าแมนมันลูกมัน
คอมันออกมา
นะครับข้อบุหลวงมาครับพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ขาย
ที่หามือเนี่ย
ครับ ก่อนขอจะซีหามือนะเพิ่นบ่ขายตัวนี้มีปัญหานะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลมาอีโตอีแพนด้านี่ครับตัวนี้
อีแพนด้าลูกเพิ่งได้ มันเกือบมันสิเลยมันสิเก่าไปกินครบ2 เดือน
ได้แล้วใช่
ตัวนี้ป่ะครับ
ได้ก็สองเต้า
ตัวไหนตัวพุ่น
ใช่ใช่
โอ้ตัวพุ่นมาครับ
วางไว้นั่นแหละ
ฟ้าแพนด้าคือไอ้ลูกสีแดงคักเลยครับ
มันเหี่ยวแค่เต้าหน้า เออมันเหี่ยวแค่เต้าหน้า
นะครับ แพนด้านี่เปิดราคาป่ะครับหรือว่าเก็บไว้ที่เก่าครับ
มันเข้าก็ได้อยู่
รอติดทองก่อนจังสิขาย
อ๋อต้องติดทองก็ได้ขาย
แล้วมึงเหวี่ยงขึ้นไปวางตรงนั้นได้ไหมล่ะ
ว่าต้องติดทองทุกตัว
หาหน้าบ่ติดทองเขาบ่ขายนะครับ
โอ้มันถมดินแล้วนี่หว่า
เอาพี่น้องครับคนบอกว่าหาทางง้อบ่ติดทองแล้วสิบ่ขายนะครับต้องให้ติดทองก่อนนะครับ เอานะครับก็ถือว่า
เออวางไม่
หันห้าซื้อไปก็คุ้มมื่อนี้กระซิบราคาให้ฟังหน่อยนะมันติดทองแล้วสิขายราคาจักบาทครับผมเงินห้าผมเก็บตังค์มาซื้อ
ยี่ไดล่ะ
จังสี่ล่ะสีแดงๆสี่ล่ะครับ
โอ้ สาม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 ขึ้น
สามคืน นะครับ300,000คืนนั้นวะครับ
ครับ
ครับโอ้แสดงว่าเรานี่กินนี่ลีแล้วมีหัวเสือชอบการเกษตร ขณะผมมาถ่ายคลิปให้ผมว่าได้ใส่เสือไหม
แม่นบ่
แม่งครับ
โอ้ย
ป้าไอ้ตามันลำเอียงแต่ว่าผมถ่ายคลิปให้ผมว่าได้เสือใส่น้ำมูเนี่ย
เดี๋ยวแจกรุ่นพิเศษ
<laughs> นะครับตัวนี้คุณบอกว่าฮาน่า
เดี๋ยวใส่ ตัวนี้ใส่825เนี่ย
อ๋อใส่825นะครับ
ใส่สีใส่825คนหนึ่ง
อ๋อ
ว้าเอ็กซเรย์โคนิ่ง
ครับ อยากให้เบิ้งพี่น้องมันตัวนี้งามกว่าหมูในคอกนะผมเบิ้งเพราะว่าผมเป็นบ้านนอกเนาะก็ต้องมักสีแดงแล้วนะครับสีแดงก็ต้องแพงกว่าหมูวะครับ เอาวันนี้ผมถามในง้อเลือดลอยนี่สีมีผลบ่ครับกับราคาครับ
มีครับ
คือยังฐานะสีเทานี่ราคาจังหวัดฐานะเขาขายสมมุติว่าเป็นแม่สาวสิครับ
ก็แตกต่างกันนิดนึงนะ
นิดนึงแต่ว่าบ่หลายบ่ครับ
ก็เรียกก็ตีเป็นบางตัวละ
อ๋อเขาจะเบิ่งอย่างเบิ่งโครงสร้างเบิ่งเนื้อหนังเบิ่งนี่บ่ครับ
แม่งความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนำ
อ๋อครับ วันนี้ผมขออนุญาตถามนะครับมีแนวทางแนะนำเกษตรกรรายใหม่ว่าสิเลี้ยงเลือดร้อยนี่มีแนวทางให้เจ้าให้ความรู้เจ้าได้บ่ครับ
ราคา เฮ้ย
อ๋อวันนี้พี่เลี้ยงมาจะปีแล้วครับ
ตอนนี้มาเลี้ยงมาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปี
ครับ
นะครับบัดนี้เขาเลี้ยงแล้วเขาขายยังไงครับวันนี้ผมถามเนี่ย
ขายทางเน็ตครับ
ขายทางเน็ตนะครับ ได้กำไรดีป่ะครับ ผมถามเนี่ยมันมีจุดคุ้มทุนบ่เพราะว่าเขามีหัวสื่อหัวกินทุกมื้อจังซี่นะครับอันนี้ผมขออยากเรียนถามนะ
ทำไรล่ะ มันบ่ค่อยใส่อาหารครับหันมีนาหญ้าก็ให้แต่หญ้าอย่างเดียวหัวอาหารจะบ่ได้ให้เลย
แม่นป่ะครับ
เออหันลูกว่าติดท้องแล้วจะบ่ให้หญ้าบ่ให้หัวอาหารเลยมีแต่หญ้าล้วนๆ
อ๋อแสดงว่าช่วงที่ งัวเขาเนี่ยติดท้องเขาต้องให้อาหารเพราะว่ามันถึงสิได้สมบูรณ์เต็มที่นี่ดิเป็นสัตว์เร็วป่ะครับ
ครับ หันหญ้าหลายบ่ต้องให้หญ้าหัวอาหารเลย
อ๋อมันสีอ่อนทั้งสีเก่าป่ะครับ
แม่นครับ
อืม
ว่าแต่หญ้าถึง
ผมเข้าใจว่าต้องให้กินแต่หัวอาหารไหมครับให้บางเทื่อ
ช่วงหน้าฝนบ่ได้กินเลยหัวอาหาร
อ๋อแสดงว่าหันให้กินคือช่วงที่
ช่วงเลี้ยงลูก
ท้องว่างช่วงที่ลูกดูดนมมันป่ะครับ
เลี้ยงอ่อนแม่นครับ
อ๋อ
ช่วงเลี้ยงลูกช่วงยานม
ครับนะครับก็อันนี้คือได้ความรู้จากพี่ณรงค์ครับพี่น้องขนกว่าให้กินเฉพาะช่วงที่มัน เพิ่งคลอดนะครับเพื่อให้มันลูกดูดนมนะครับมันจะสิมีอาหารเพียงพอครับพี่น้องนะครับ ก็
อีนี่มั้ย
เอาก็ถือว่างามพี่น้องนะครับ มันตัวนี้มันผมถามไปครับตัวนี้ทองไปครับนี่
ถามมันตัวแล้ว
โอ้ใช่เป็นหาทุกตัวนะครับเนาะนะครับ
นี่เห็นนี่มันคือบ่วนให้อยู่นี่รอบ
โอ้ยนี่ลูก
นี่ลูกอีเอ็ม
MM นะครับตัวนี้ลูก MM เอาสุว่ามาที่นี่งัวตัวแม่แดงๆที่เวลาเขาขายตัวน้อยๆนี่เขาขายตอนแยกนมหรือเปล่าครับเรื่องไหนครับ
ขายยานมครับ
หันห้ายานมนี่เขาคิดจักบาทเขาจะเอาจักบาทสมมติว่าหันห้าสีจังซี่ครับ
ปีสิยังตับกับแสนหายังครับ
แสนหายังมันบ่ครับ ก็ถือว่าอันนี้ผมมาถามให้พี่ฟังพี่น้องฟังนะครับประมาณแสนหาอย่างครับหันหน้าสีแดงๆสีนะครับยานมนะครับ
ผมขาย140,000-50,000อยู่
ปกติแล้วจักเดือนยังยานมครับนี่ถ้าเขาขอของเขา
7 เดือนครับ
7 เดือน
6 7 เดือน6 เดือนขึ้น7 เดือน
ตัวนี้จักเดือนนะครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งได้2 เดือนนิดๆมั้ง
2 เดือนนิดๆนะครับส่วนตัวนี้2 เดือนนิดๆเกิดวันที่9นะครับ
เกิดวันที่9 วันที่9วันครบ2 เดือน
วันนี้9นี่ครบ2 เดือนนะครับ ก็ ถือว่างามนะครับพี่น้องนะครับก็คือแม่เท่าให้ลูกแดงครับ
ให้ลูกเป็นสีเข้มเนี่ย
นะครับก็ถือว่าให้สีดีครับพี่น้อง
มันเห็นคนมันเห็นคนใบซื้อลูกหัวมันบ่ต้องอย่างนี้
นะครับก็
ลูกมันไม่อยากให้ลูกตัวหน่อย
โอ้อยากให้เขาดูพอครับเกาครับ
หัวเนี่ยมันจะเชี่ยง ที่นี่จะขึ้นเนี่ยที่นี่มันเกินมาแล้วจะคิดว่ามันขึ้น มันดมไปอยู่
มื้อนี้บ่เกินมื้อแลงมาสิขึ้น พอปกติแล้วง่วงสิบ่กวนกันเนาะมื้อนี้พุ่นน่ะดมกันแล้วนะครับแสดงว่า
คิดว่าหมดแล้วมันต้องขึ้นพร้อมกัน
ครับ แสดงว่ากินหัวหันตะลุงน้ำช่วงนี้มันได้ขึ้นเนาะครับเนาะ โอ้นะครับอันนี้คือเทคนิคพี่น้องนะครับเพิ่น นะครับ <laughs> เอานะครับก็ให้พี่น้องเบิ่งจุใจแล้ว วันนี้นะผู้ใดสนใจมาดูงานนี่อยู่บ้านใดเนาะครับประเทศนี้ผม
อยู่ทาสองอยู่บ้านโนนแต่ครับตำบลทาสองคอนอำเภอเมือง
บ้านโนนแต่ ตำบลทาสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดสารคามครับ
ตำบลท่าสองคอน ครับ
วันนี้มีเบอร์โทรติดต่อให้เพิ่นว่าครับผู้ใดอยากได้มาซื้องัวเนี่ยวันนี้เขาประเด็นเลยครับ
ติดต่อ <laughs> เบอร์กับเบอร์ยังเบอร์ยังถึง
เอ้าบ่อยู่ของไม่ให้
เบอร์ 086 637 1678
086-637-1678 พี่ยังครับ
พี่ณรงค์
พี่นรงค์ครับพี่น้องผู้ใดได้นะครับมาต่อรองครับมาเบิ่งได้พี่น้องนะครับอยู่บ้านโนนแต่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องนะครับอยู่ตำบลผาสมคอนบ่ได้ลืมบอกนะครับ เอาสำหรับวันนี้ผมพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
ตะกี้มัน